สวัสดีครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ อ่าวันนี้นะครับก็นำสิงห์หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพมาให้ชมกัน เป็นสิงห์ สามตัวนะครับ ก็ เป็นสามแบบสามสไตล์นะครับ เปลี่ยนบรรยากาศจากมีดหมอมาลองดูสิงห์งาแกะหลวงพ่อเดิมบ้างนะครับทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูไปทีละตัวแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอเริ่มจาก ตัวนี้ก่อนก็แล้วกัน นี่จะเป็นสิงห์นะครับที่จะมีลักษณะ รูปร่างอาจจะดู แปลกตาหน่อยนะครับ คือจะอยู่ในรูปสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะครับ แล้วก็จะมีตัวสิงห์อยู่ข้างใน ซึ่งสิงห์ตัวนี้เนี่ยผ่านการใช้งานมาค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะเห็นแบบ ร่องรอยการใช้งานเยอะหน่อยนะครับ แต่ต้องบอกว่าเก่าเก่าสวยถึงมากเลยครับ ตัวนี้นะครับ งดงามมาก ใครที่ชอบศิลปะแบบว่า สวยๆนะครับ ที่แบบว่าอาจจะไม่ได้มีแค่ แค่ตัวของสิงห์เนี่ย แต่มีกรอบของเขาล้อมรอบไปด้วยก็ลองดูตัวนี้นะครับ สวยเก่ามาก เป็นสิงห์งาแกะนะครับ ขนาดเขาก็ ประมาณเหรียญสิบเนาะ ใหญ่กว่าเหรียญสิบนิดนึงนะครับ เก่าแก่สวยงามมากเลย ใครที่อยากสะสมสิงห์งาแกะหลวงพ่อเดิมนะครับ ลองทักมาโทรมาพูดคุยกันได้นะครับ เก่าแก่สวยงามมาก พุทธคุณก็เกี่ยวกับการปกป้องคุ้มครองนะครับสิงห์ กันอาถรรพ์กันสิ่งไม่ดีนะครับล้างคุณไสยทั้งปวงพุทธคุณก็จะคล้ายๆกับมีดนะครับ แต่ข้อดีของเขาคือเขาพกพาง่าย ด้วยความที่มีตัวเล็กๆนะครับขนาดพอๆกับเหรียญสิบเท่านั้นเอง อ่าสามารถนำไปเลี่ยมห้อยคอได้เลยนะครับเลี่ยม กรอบพลาสติกกรอบทองเนี่ยสามารถทำได้นะครับน้ำหนักเบานะครับ จิ๋วแต่แจ๋วนั่นเองนะครับตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิงห์ ที่ เป็น อ่า เป็นรูปแบบที่เราจะนิยมเล่นกันนะครับสิงห์ลักษณะนี้ เป็นสิงห์สามขวัญนะครับ งาเก่าฉ่ำสวยมาก ใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมเดี๋ยวผม ส่งให้ทางไลน์ได้นะครับ แล้วก็พุทธคุณสิงห์เด่นๆอีกอย่างหนึ่งเลยที่ทุกคนจะรู้ก็คือในเรื่องของ การเสริมดวงหนุนดวงนะครับ โดยเฉพาะคนที่ทำงานเกี่ยวกับข้าราชการนะครับ ก็จะได้ มีคน เขาเรียกว่าไงอ่ะคือมีคนเคารพนับถือมากขึ้นนะครับ ช่วยเพิ่มอำนาจช่วยส่งเสริมเรื่องบารมีนะครับ เปรียบเสมือนพญาสิงห์พญาสิงโตนะครับที่จะมีที่จะเป็นผู้นำของฝูงประมาณนี้นะครับ เหมาะสำหรับคนที่จะเป็นเจ้าคนนายคนนะครับ สิงห์งาแกะหลวงพ่อเดิมนะครับ พุทธคุณก็ คล้ายๆกับมีดหมอเลยครับต่างกันก็คือเขาจะพกพาสะดวก แล้วก็น้ำหนักเบานะครับ สวยงามมากเลย ปกป้องคุ้มครองนะครับ กันคุณไสยมนต์ดำต่างๆนะครับ ก็ลองเปิดใจให้กับสิงห์ดูสำหรับใครที่ ไม่อยากอ่าคืออยากได้วัตถุมงคล สักชิ้นหนึ่งแต่ว่าอยากได้แบบเล็กๆนะครับ ถ้าเป็นมีดพวกสาลิกาก็ อาจจะยังใหญ่ไปนะครับ สองสาม นิ้วอาจจะใหญ่ไปก็ลองดูสิงห์นะครับ ความยาวความสูงเขาเนี่ยจะ ไม่ถึงนิ้วด้วยซ้ำนะครับประมาณเกือบหนึ่งนิ้วประมาณนี้เนาะ <coughs> ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่ก็จะเป็นสิงห์งาแกะหลวงพ่อเดิมเหมือนกันนะครับความเก่าเขานี่เหมือนเก่าพอๆกันเลยนะครับ แต่รูปร่างลักษณะเขาก็จะแล้วแต่ฝีมือช่างนะครับ อาจจะแตกต่างกันบ้างประปรายนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ เป็นสิ่งที่ทันยุคหลวงพ่อเดิมปลุกเสกอยู่แล้ว เก่าสวยมากนะครับ ตัวเล็กๆน่ารัก เป็นสิงห์สามขวัญเหมือนกันเลยนะครับ ใครชื่นชอบสนใจตัวไหนก็ ติดต่อสอบถามมาพูดคุยกับผมได้เลยครับ สามตัวนะครับ สามสไตล์ที่นำให้ทุกท่านได้รับชมวันนี้นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะสวยถูกใจนะครับแล้วก็ หวังว่าทุกท่านจะชอบนะครับ พยายามหาวัตถุมงคล รูปแบบต่างๆที่สวยงามสวยงามมาลงช่องเรื่อยๆนะครับยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับทุกคนสวัสดีครับ